ไปดูทางด้านผู้บัญชาการทหารบกนะคะที่ออกมายืนยันไม่อยากใช้กฎอัยการศึก เพราะมองว่าการใช้กฎหมายที่ไม่มีผู้ให้ความเคารพก็เปล่าประโยชน์ แนะทุกฝ่ายควรรู้จักการเสียสละเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มม็อบประชาธิปัตย์และแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เตรียมออกมาชุมนุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม และ ห้า เมษายนนี้ว่า กลุ่มไหนออกมาชุมนุมก็ถือว่าผิดกฎหมาย เพราะหากเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็จะมีความผิดภายใต้การควบคุมดูแลของพระราชบัญญัติความมั่นคง ดังนั้นแกนนำจึงจำเป็นต้องดูแลผู้ชุมนุม อย่าให้ทำผิดกฎหมาย ส่วนผู้ชุมนุมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร อย่าให้ใครชักจูงไปในทางที่ผิด หรือสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมาย ขณะที่การดูแลรักษาความปลอดภัยทางศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส ได้มอบหมายการปฏิบัติมาแล้ว โดยเฉพาะการปรับรูปแบบของกำลังพลและจุดตรวจร่วม ซึ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเพื่อให้การดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดความรุนแรง ดังนั้นหากทุกฝ่ายเคารพกฎหมายและยอมเสียสละไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากเกินไป หรือยอมถอยออกมาคนละก้าว ประเทศชาติก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ผมยืนยันอยู่เสมอว่ากองทัพบกยังเป็นกองทัพของประชาชนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นของของประชาชนกลุ่มไหนก็ตามนะเราหน้าที่เราต้องดูแลถ้านปชชุมนุมก็ต้องดูแลต้องตั้งจุดตรวจรอบนปชเหมือนกันเพื่อจะดูแลนปชให้ปลอดภัยเหมือนกันนั่นคือหน้าที่ของผมยืนยันอยู่เสมอผมไม่สามารถจะจะ จะทำให้ข้างใดข้างหนึ่งข้างเดียวไม่ได้นะก็เพียงแต่ขอร้องว่าท่าทีบทบาทการแสดงออกของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะต้องอยู่ใน ในกติกานะไม่ใช่ใช้ความรุนแรง หรือใช้นอกกฎหมายอะไรต่างๆถ้านอกกฎหมายก็ผิดทั้งคู่ผิดหมดอ่ะนะ วันนี้ไม่ผิดวันหน้าก็ต้องผิดเพราะภาพถ่าย ออกหมายจับมันก็ตามมาตลอดแล้วทุกวันวันหน้าก็ต้องไปขึ้นหมายศาลขึ้นคดีความกันคราวนี้ คนที่ขึ้นขึ้นโดนคดีไปต่อสู้ได้มันก็มีระดับหนึ่งมีเงินมีทองจ้างทนายก็มีแต่ประชาชนเนี่ยมันจะไม่มีเพราะคนส่วนใหญ่เป็นคนยากจนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องระมัดระวังถ้าเขาชักชวนไปทำในสิ่งที่มันใช้ความรุนแรงเนี่ยก็อย่าไปกระทำแล้วก็ระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมก็เป็นห่วงประชาชนทุกทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนคือคนไทยด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนกรณีที่กลุ่มคนเสื้อแดงออกมากดดันให้ทหารใช้กฎอัยการศึกเพื่อควบคุมสถานการณ์ทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ระบุว่าเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาอย่างละเอียดถึงข้อกฎหมาย โดยส่วนตัวไม่อยากประกาศใช้เพราะถือเป็นยาแรงที่อาจส่งผลกระทบต่อหลายฝ่าย ขณะเดียวกันหากประชาชนไม่เคารพกฎหมาย ไม่ว่าจะประกาศใช้กฎหมายก็ไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งก็เปรียบได้กับคนไข้ที่ดื้อยา ดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์วุ่นวายในขณะนี้ได้ ก็คือการเคารพในกฎกติกา ส่วนกรณีที่นางสาวมัลลิกาบุญมีตระกูลรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมากล่าวหาว่ากองทัพไม่ดำเนินการต่อผู้จาบจ้วงสถาบันโดยเฉพาะการประกาศตั้งกองกำลังของแกนนำคนเสื้อแดงและขู่จะยื่นคำร้องต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อเอาผิดกับผู้บัญชาการทหารบกฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั้น พลเอกประยุทธ์ระบุว่ากองทัพได้ดำเนินการเรื่องดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้นำมาบอกกับสาธารณชนเท่านั้น ซึ่งเมื่อกองทัพพบเห็นก็จะแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เพราะกองทัพไม่สามารถปิดเว็บไซต์เองได้เพราะหน้าที่ของตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงไม่อยากให้ออกมากล่าวหาโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมาตัดสิน